มาดูเรื่องข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวหรือว่าธุรกิจทางด้านกลางคืนกันบ้างครับต้องบอกว่าผู้ประกอบการสถานบันเทิงย่านป่าตองในจังหวัดภูเก็ตนะครับใจชื้นหลังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับเตรียมชงให้คณะรัฐมนตรีนะครับเป็นขอไปครับเตรียมชงครม.ให้สถานบันเทิงนะครับในพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีเป้าหมาย8จังหวัดนะครับขยายเปิดได้จนถึงตี 4ครับ หลังจากที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับเตรียมชงให้กับคณะรัฐมนตรีในการขยายเวลาเปิดปิดสถานบันเทิงผับบาร์ต่างๆนะครับในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป้าหมายเนี่ยเขาตั้งไว้8จังหวัดครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครภูเก็ตพังงาชลบุรีก็คือที่พัทยาครับประจวบคีรีขันธ์ก็คือที่หัวหินจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือที่เกาะสมุยนะครับแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจากปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เปิดได้ไม่เกิน2นาฬิกานะครับโดยขยายให้เปิดบริการได้จนถึงตี 4ครับทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นการต่อยอดฟื้นกิจกรรมทางธุรกิจกลางคืนและก็กระตุ้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้กับนักท่องเที่ยวโดยเรื่องนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ได้ลงไปพื้นที่นะครับไปสอบถามเรื่องของผู้ประกอบการก็ทำให้ผู้ประกอบการย่าน บางลาหาดป่าตองนะครับต่างเห็นด้วยแล้วก็ดีใจแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
ส่วนทางด้านนายวีรวิทย์เครือสมบัติประธานชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตองก็ได้กล่าวว่าที่ผ่านมาทางชมรมได้พยายามเรียกร้องการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงมาตลอดระยะเวลาเกือบ 20 ปี ถ้าเปิดไปถึงตี 4เศรษฐกิจหลักๆของเมืองก็จะขยับขยายและกระเตื้องขึ้นไปประมาณ 20-30% ส่งผลดีต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปยังร้านค้าอื่นๆอีกด้วยสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ในขณะนี้ยังเป็นชาวอินเดียแต่หลังจากนี้คาดการจะมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเพิ่มเข้ามาเนื่องจากจะมีสายการบินแอโรฟลอตบินตรงมาจากกรุงมอสโกเข้ามายังจังหวัดภูเก็ตในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ครับอย่างไรก็ตามสำหรับประชาชนที่อาจกังวลว่าการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงไปอีก 2 ชั่วโมงนั้นจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่หรือเปล่าประธานชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตองย้ำว่าการขยายเวลาดังกล่าวรัฐบาลไม่ได้จะเปิดให้ในทุกพื้นที่แต่จะเปิดให้ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญเท่านั้นครับ
การที่ทางภาครัฐเองเนี่ยมาเปิดให้ตี 4เนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดทั่วไปทุกที่เพราะแค่บางพื้นที่ที่เป็นจุดสำคัญสำคัญของเมืองยกตัวอย่างเช่นของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ที่ถนนบางลานะครับซึ่งเป็นถนนเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งว่าของกรุงเทพเองเนี่ยเป็นถนนข้าวสารซึ่งถามว่ามันมีผลกระทบกับวัดกับโรงเรียนกับอะไรไหมไอ้นี่มันอยู่ในเขตโซนนิ่งมันคงไม่มีผลกระทบอยู่แล้วด้วยกฎหมายต่างๆนะครับถือว่าตอนนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีเขาก็ประกาศที่จะนำร่องนะเขาอาจจะเป็นการทดลองไปก่อนพอทดลองไปแล้วดูแล้วมันมีแนวโน้มที่ดีมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมีภาพที่ดีขึ้นเนี่ยผมว่าต่อไปน่าจะออกเป็นกฎหมายเฉพาะ กฎหมายตัวเดียวกันผมว่าคงไปใช้กับทั่วประเทศไม่ได้เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ย ก็เป็น นักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยไปเที่ยววัยรุ่นไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ควรจะกำหนดตามเวลาแต่เหมือนเมืองที่เป็นเศรษฐกิจหรือเมืองที่ทำรายได้ให้กับประเทศค่อนข้างเยอะหรือแม้กระทั่งว่าคนไทยไม่ค่อยเที่ยวแต่เป็นชาวต่างชาติที่เที่ยวเนี่ยผมว่าควรที่จะ มีการแก้ตัวบทกฎหมายครับ